วันนี้เรามากวนเผือกกันนะคะ เพื่อเอาไปทำไส้ขนมต่างๆที่เราต้องการใช่ไหม เราจะใช้เผือกดิบประมาณนะคะ 750 กรัม คือหมายความว่าเอาเผือก 1 กิโลมาหั่นนู่นนี่นั่น แล้วเขาจะเหลือประมาณนี้ค่ะ 750 กรัม แล้วหั่นชิ้นตามต้องการเอาไปนึ่งนะคะ แล้วในถ้วยเนี่ยกุ้งหั่นเต๋า เดี๋ยวกุ้งจะไปแปะหน้าซาลาเปา พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ เราจะจับเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าเขาสุกเนี่ย เราจะใช้ส้อมจิ้มเขาง่ายๆเลยค่ะแบบแล้วเราก็เอาไปยีให้ละเอียดนะคะ เอาไปยีขณะที่เขายังร้อนๆอยู่นะ แบบยีเลยมันจะง่ายมาก แบบไม่ต้องใช้อะไรเลยอะใช้แค่ส้อมจิ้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 มไปเขา ก็แหลกไปหมดแล้วนะคะ แต่กุ้งก็จะไม่ยีจะละเอียดมากนะ เพราะว่าเราอยากให้เคี้ยวขนมไปเจอเผือกบ้างอะไรนะคะ เรามาปรุงรสกันด้วยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 200 กรัมนะคะ กะทิ ก็ 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนชานะคะ คนจนกระทั่งเขาเป็นน้ำแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะใส่เผือกที่เราบดไว้อะค่ะ กวนไฟอ่อนนะ กวนไฟอ่อนจนกระทั่งเขาเดือดแล้วก็ร่อนออกจากกระทะอะค่ะ พอเขา ร่อนออกจากกระทะแล้วกุ้งจะใช้น้ำมันพืชเนาะประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อเขาจะได้เวลาเรามาปั้นไส้มันจะได้แบบว่าง่ายๆ จริงๆแล้วเขาร่อนออกจากกระทะเขาก็ไม่ติดมือแล้วนะ แล้วเนี่ยกุ้งก็จะกวนให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากใส่น้ำมันพืชไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นเอาไปเตรียมทำไส้ขนมได้เลยจ้ะ วันนี้กุ้งจะเตรียมไว้ทำไส้อันนี้นะซาลาเปาไส้เผือกจ้า ก็ลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ยากเนาะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า